สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยมันคือไฟสตูดิโอนะครับ ผมคิดว่ามีพ่อบ้านแม่บ้านหลายท่านนะครับที่มีอาชีพเหมือนผม อย่างเช่นเป็นยูทูบเบอร์เป็นคนขายของออนไลน์นะครับจำเป็นที่จะต้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยเพื่ออัพลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ตอนเนี้ยคือมันเข้าสู่ฤดูฝน ถ้ามันเป็นหน้าร้อนที่มันมีแสงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นปัญหา แต่บางคนต้องการงานที่มันละเอียด บางคนรับจ้างรีวิวสินค้าอะไรอย่างเงี้ยไฟสตูดิโอผมเลยคิดว่าเฮ้ยมันจำเป็นนะเมื่อก่อนไม่เคยใช้เลยนะเข้าสู่หน้าฝนอากาศเขาเรียกว่าอะไรอากาศมันปิดเนาะมันก็จะมีเมฆครึ้มบางวันครึ้มเป็นวันอะหนักๆเลย 2-3 วันไม่มีแสงเพียงพอ พอไม่มีแสงเพียงพอนะครับเราไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ที่จริงไฟในบ้านเนี่ยมันก็ช่วยได้ แต่ว่าช่วยได้ส่วนหนึ่งถ้ามันมืดจริงๆอ่ะลองไปขยายดูรูปที่เราถ่ายมันเขาเรียกว่า noise มันจะมี noise อยู่ หมายถึงว่าจุดเล็กๆในภาพสรุปง่ายๆ ก็คือเวลาถ่ายรูปและวิดีโอภาพมันจะไม่ชัดมันจะมืดเนาะถ้าใครต้องการงานที่มันมีคุณภาพอ่ะมันจะแบบดูแบบหมองๆอ่ะก็เลยแบบว่ามันจำเป็นนะครับเอามาใช้ถ่ายวิดีโอก็ได้ถ่ายรูปก็ได้นะครับตัวเนี้ยมันเป็นอุปกรณ์มันมีประมาณ 1 2 3 4 ชิ้น เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูว่าแต่ละชิ้นมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มันใช้งานยังไงเนาะอันแรกเลยนะครับที่เห็นอันนี้นะ คล้ายๆกรงนกเนี่ยนะมันเป็นโครงของเจ้าผ้าตัวนี้นะครับผ้าตัวนี้มันจะเป็นกรองแสงไม่ให้แสงมันกระด้างเกินไป แสงแข็งเขาเรียกว่าแสงแข็งเหมือนกับหลอดไฟตรงๆอ่ะบางคนหน้ามันอะไรขึ้นมาเลย แสงมันจะไม่นุ่มนวลนะครับเขาเลยเอาผ้าตัวนี้ ถ้าเป็นคนที่ถ่ายรูปก็เรียกว่า softbox เนาะมันจะเป็น softbox ทำให้แสงนุ่มนวลขึ้น ส่วนตัวนี้เป็นโครงของมันครับคล้ายๆกรงนกเนี่ยนะฮะนี่มันก็จะเป็นเหล็กซี่ๆอย่างเงี้ยครับเป็นลวดเส้นใหญ่ๆนะครับแต่ว่ามันอ่อนนะตรงกลางมันจะมีนี่ครับเนี่ยตัวเนี้ยเราจะเอาไว้เกี่ยวกับตะขอด้านในนี้ ด้านหน้าสุดเนี่ยมันจะมีตะขออยู่ ส่วนตรงนี้สีดำๆนี้เราจะเอาไฟที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ เอาใส่ตรงนี้แล้วก็หมุนล็อกนะมันจะมีล็อกของมันอยู่3อัน นี่มีล็อกนะครับ สมมุติว่าเราจะใช้งานเราจะกางมันออก เราจะต้องเอาตัวเนี้ยเอาไว้ข้างล่าง อย่างนี้แล้วเราก็เอามือกดลงเห็นไหมครับมันจะพองคล้ายๆโคมยี่เป็งเลยอะอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยพอเกี่ยวปุ๊บมันจะมีตะขอเกี่ยวใช่ไหมเราเกี่ยวปุ๊บมันก็ลักษณะอย่างนี้ คล้ายๆกรงนกเนาะลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ก่อนที่เราจะกางแบบนี้นะครับ เราจะต้องใส่ผ้ามันก่อนนะ อันนี้คือ อะไรนะ softbox เนาะผ้า softbox ตัวนี้มันจะเป็นรูปคล้ายๆโคม คล้ายๆโคมไฟอะ โคมทางเหนืออะไรเงี้ย เนี่ยนะครับ ตรงนี้มันจะมีแถบสะท้อนแสงด้วยนะครับ แล้วก็มีคล้ายๆยางยืดเอาไว้รัดหัวเนี่ย2เส้นนะแล้วก็ พอใส่เสร็จแล้วมันจะมีตีนตุ๊กแก นะครับตีนตุ๊กแกให้เราปิดให้สนิทอีกทีหนึ่งทีนี้ผมจะลองมาใส่ให้ดูนะเดี๋ยวผมเอานี่ออกก่อนนะครับ ปั๊บ เวลาเอาออกก็ง่ายๆนะเราก็กดลงไปแล้วก็เอาตะขอออกมาอย่างนี้เวลาใส่แล้วก็ ใส่ด้านนี้ใช่ไหม ให้หัวมันตรงๆอ่ะ ให้มาอยู่ตรงกลางนะครับแล้วเราก็ เอานี้ขึ้นมาหุ้มไว้ก่อนแล้วก็กดลงเอาตะขอเนี่ย ไปเกี่ยวเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับเส้นสองเส้นเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยเราก็ เอาเกี่ยวหัวนี้ไว้เอาไขว้กันอย่างเงี้ยครับ นะครับแล้วก็ตีนตุ๊กแกพวกนี้เราก็ ติดให้มันหมดเนาะติดให้มันแบบ สนิทอะไรเงี้ย นี่มันก็อยู่นี้แล้วก็บางทีลวดมันอาจจะเบี้ยวห่างไม่เท่ากันแล้วก็ขยับให้มันตรงๆนะครับให้มันเป็นรูปโคมอะนะครับ เราก็จัดระเบียบให้มันตรงเส้นนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นลูกอย่างนี้เลย นี่ อันนี้สำหรับใส่ หลอดไฟนะครับนี่เหมือนโคมไหม เหมือนโคมเชียงใหม่ <laughs> เหมือนโคมแถวบ้านนะครับเป็นอย่างนี้อ่ะเสร็จไป1ชิ้นแล้วนะครับเอาวางไว้ก่อนอันนี้คือขามันนะครับ เขาให้ถุงมาด้วยเขาแถมถุงมาด้วย1อัน ขานี้คล้ายๆคล้ายๆล่มนะครับขามันคล้ายๆล่มมันจะมีตัวหมุนตรงนี้นะครับเราก็หมุนออกหมุนก็ถ้าหมุนทางซ้ายก็คลายนะครับแต่ถ้าหมุนไปทางขวาก็หมุนให้แน่นนะครับมันจะมี3ตัวนะข้างบนนี้ด้วยนะครับคือปรับได้ประมาณ3ท่อนนะเนาะพอคลายเสร็จแล้วเราจะดึงกลางให้เหมือนคล้ายๆล่มตลาดนัดนะครับกลางเอาอย่างนี้ นี่นะครับเราสามารถเอากว้างๆก็ได้นะถ้าเราต้องการความแบบมั่นคงกลัวว่าไฟจะหล่นอะไรเงี้ยพอได้ที่มันกว้างที่สุดแล้วเราก็ล็อกครับหมุนล็อก หมุนให้แน่นๆเลย เสร็จละมันก็จะอยู่แน่นละนะครับส่วนอันนี้มันก็จะยืดขึ้นนะครับผมปลดล็อกกันนะ นี่นะครับ สองท่อนนี่ความสูงเท่าผมละนะครับมันยังจะยาวได้อีกนะ นี่ โหสูงมากอะดู <laughs> เนี่ยครับ ยาวมากเนาะยาวขึ้นอีกนะแต่ว่า ผมไม่ต้องการสูงอะไรขนาดนั้นนะครับผมจะเอาแค่ประมาณสัก แค่นี้พอ ประมาณนี้นะแล้วเราก็ล็อกไว้อันนี้คือขานะครับสูงมาก2 เมตรกว่าแล้วผมว่านะอันสุดท้ายนะครับ นี่ หัวใจสำคัญเลยคือหลอดไฟนะเดี๋ยวให้ดูในกล่องนี้นะครับ อันแรกเลยก็คือนี่ไฟนี้ใช้รีโมทนะครับ ปรับได้อันนี้สายนะครับสายไฟประมาณ2เมตรครึ่งนะครับ อ่ะ อันนี้คือตัว หลอดไฟอย่างที่ผมบอกเป็น LED นะ นี่นะครับ น้ำหนักก็9ขีดกว่าๆแล้วก็มีคู่มือมันจะเป็นภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนนะครับนี่อันนี้ภาษาจีนก่อนนะครับต่อมาก็จะเป็นภาษาอังกฤษบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับรีโมทใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะในกล่องก็จะมีอุปกรณ์3ชิ้นนะครับมีสายไฟรีโมทนะครับรีโมทนี้ใช้ถ่านก้อนเล็กๆขนาด 3A 2 ก้อนนะครับ อันนี้คือตัวหลอดไฟ LED ผมสั่งมาแบบ400 วัตต์ตรงมือจับเนี่ยสามารถดึงออกมาได้นะครับ เนี่ยมันจะมีแบบ เห็นไหม หงายได้นะครับแล้วก็เอาก้มลงได้ เนี่ยนะครับแบบลบ180 องศาเลยนะสมมุติเราจะตั้งอย่างนี้นะครับพอมันตั้งอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็ล็อกไว้เลยว่า เราจะให้มันตั้งอย่างนี้พอเราล็อกแล้วมันจะขยับไม่ได้แล้วนะมันจะขยับไม่ได้ละพลาสติกก็โอเคอยู่นะครับด้านนอกเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับด้านในเนี่ยก็ผมคิดว่ามันจะมีพัดลมด้วยนะเวลาเปิดใช้งานมันจะมีเสียงด้วยตรงด้ามนี้มันจะมีรูนะครับรูสำหรับเอาใส่กับขาตั้งพอเราขาตั้งเสียบไปเราจะล็อกด้วยตัวนี้นะครับตัวที่มันเป็นที่หมุนเนี่ยนะด้านหน้าเป็นหลอดไฟใช่ไหมด้านหลังเป็นจอแสดงตัวเลขแล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดมีที่เสียบปลั๊กไฟนะครับที่เสียบสายไฟตัวนี้จะเป็นการหมุนเพิ่มแสงลดแสงรู้สึกว่าจะหมุนได้หลักหน่วยเลยนะหมายถึงขึ้นทีละ1 2 3 4 5อะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวนี้มันจะมีปุ่มเอาไปล็อกกับตัว softbox นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับอันนี้คือโคมที่เราเตรียมประกอบเรียบร้อยแล้วเนาะมันจะมี3จุดนะครับสำหรับตัวล็อกซึ่งมันจะตรงกับตัวนี้พอดีนะครับมี3จุดนะเราก็เอาตัวเนี้ยให้มันตรงกันนะครับ3จุดที่ว่าเนี่ยนะเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ เราก็ดันให้มันเข้าเสร็จแล้วเราก็หมุน นะครับ หมุนไปทาง ขวานะครับมันก็จะดังแก๊กนะครับทีนี้มันก็จะอยู่ละ มันก็จะประมาณนี้ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ แบบนี้เลยทีนี้เราจะเอาไปใส่กับตัวนี้ละใส่หัวเนี่ยนะข้างบนเนี่ยนะเราก็เอาไปเสียบกับหัว ขาตั้งนะครับให้มันลงล็อกมันนะครับเดี๋ยวหมุนอันนี้ออกก่อนนะครับเกลียวเนี่ย มันยังหมุนเข้าอยู่พอมันเข้าล็อกแล้วเราค่อยหมุนนะครับหมุนให้แน่นๆเลย นี่มันก็จะอยู่ เรียบร้อยแล้วอันนี้คือใช้ได้แล้วนะผมยังคิดว่ามันสูงไปอ่ะผมก็เลยปรับข้างล่างลงมาหน่อยประมาณนี้แหละอ่ะ แล้วผมก็หมุนให้มันแน่นๆเดี๋ยวผมจะลองเสียบไฟแล้วก็มากดรีโมทให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตาของรีโมทก่อนเนาะรีโมทก็อันเล็กๆนะครับคล้ายๆกล่องทีวีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นกลางคืนนะครับที่จริงผมยังเล่นไม่หมดนะแต่มันเล่นง่ายไม่มีอะไรเลยนะครับปุ่มเปิดปิดอันนี้เพิ่มแสงลดแสงส่วนอันเนี้ยมันจะปรับมันจะมีไฟมันจะมีหลาย step มีกระพริบมีอะไรอย่างเงี้ยก็ให้กดปุ่มนี้นะครับอันนี้ก็คือเพิ่มลดเหมือนกันแสงอันนี้จะเป็นปรับจะเอาแสงส้มหรือว่าแสงขาวอะไรอย่างนี้นะมาเดี๋ยวจะลองมาให้ดูนะครับตอนนี้ผมเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะลองเปิดให้ดูนะ ปั๊บ เปิด ตรงนี้มันก็คือขึ้นไว้เลยนะครับว่า60นะฮะ ผมจะลอง ลดแสงเห็นไหมครับมันเป็นหลักหน่วยเลยนะครับถ้าหมุนข้างหลังเนี่ย คือจะเบาแสงลดแสงเป็นหลักหน่วยเลยตั้งแต่10นะครับมันจะเริ่มตั้งแต่10จนถึง 100% อันนี้คือ90ละ 100% สว่างประมาณนี้นะ แล้วฟังดีๆมันจะมีเหมือนมีพัดลมระบายความร้อนอยู่นะครับตอนนี้คือใช้แสงประมาณ 73% นะครับผมจะลองเพิ่มแสงนะ นี่นะครับดูยากนิดนึงเนาะเดี๋ยวลองลดให้ดูเห็นไหมครับ ต่อไปก็คือ auxiliary อะไรเนี่ยนะครับผมจะให้ดูเห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบกระพริบอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็คือแบบมันสามารถเล่นได้นะครับนี่นะครับ คล้ายๆกับน่าจะฟ้าผ่าฟ้าแลบอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวผมเปิดปิดใหม่ก่อนนะครับเปิด ตอนนี้ 100% นะครับเดี๋ยวลดแสงลง ต่อไปจะเป็น section นะครับนี่นะครับเขาก็จะกลายเป็นแสงเหลืองให้เรานะครับเราสามารถ เพิ่มแสงขาวหรือว่าเพิ่มแสงเหลืองได้นะครับโดยกดปุ่ม CT ลบ CT บวกนะครับถ้าลบก็จะเป็นแสงเหลืองนะครับอันนี้ผมกำลังกดลบ นะครับมันก็จะเป็นแสงเหลืองเอาแสงที่มันคล้ายๆแสงอาทิตย์มากที่สุดมันจะโอเคเนาะลองดูมุมกว้างๆนะครับนี่ยังเป็นแสงเหลืองอยู่นะครับเดี๋ยวเรากดเพิ่มนะครับแสงขาว ครับเขาก็จะกลายเป็น แสงขาวขึ้นมาแบบนี้ นี่นะครับถ้ามันสุดแล้วคือจะกระพริบนะครับเนี่ย อันนี้คือสุดแล้วนะครับแสงขาวสุดแล้วนะครับเดี๋ยวลองแสงเหลือง เหลืองที่สุด นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะคือเหลืองสุดนะครับเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมใช้ไฟที่ผมบอกเมื่อกี้ฮะส่องหน้าตัวเองอยู่นะครับมันก็จะช่วยได้ ในช่วงที่อากาศปิดนะครับแต่ถ้าเราไปถ่ายที่มันมีแดดมีอะไรแสงธรรมชาติโอเคกว่านะครับอันนี้มันช่วยมันเป็นตัวช่วยเรานั่นแหละนะครับเวลาที่มันแสงมันไม่พออะไรเงี้ยภาพอะไรออกมามันก็จะได้ดูสวยงามเนาะถ้าหากว่าใครสนใจหรือมีคำถามนะครับเดี๋ยวผมจะ ตอบไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับราคามันก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับสำหรับชุดนี้นะถ้าหากว่าจำเป็นต้องใช้หรือว่าใครคิดว่าโอเคนะครับก็ลองไปเข้าไปดูข้อมูลก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ